สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน เราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตากันประจำเดือนธันวาคมแล้วนะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2566 แล้วนะ ต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่านะการดูดวงชะตาทางช่องอาจารย์นี้นะคะ จะต้องใช้ลัคนานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาตามวันเดือนปี และเวลาเกิดของท่าน แล้วได้ลัคนาสถิตราศีมีน ถึงจะมีความชัดเจนในคำพยากรณ์มากยิ่งขึ้นด้วย ในเดือนธันวาคมนี้นะ ดาวพระศุกร์จะโคจร เข้าภพมรณะ ดาวพระพุธก็จะโคจรถอยหลัง พักองศาเป็นเวลาประมาณ 20 วัน จะเป็นอย่างไรเรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน ได้โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชค ในภพกดุมภะแต่ยังคงโคจร วิกลคติถอยหลังพักองศาอยู่ ประกอบกับดาวพระราหูเองก็โคจรมาทับตัวท่าน และจะอยู่แบบนี้นะคะ ประมาณ 1 ปีครึ่ง หรือ 18 เดือน ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในช่วงนี้ ค่อนข้างจะกล้าตัดสินใจนะคะ ใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย อยากได้อะไรต้องได้ดั่งใจท่าน ทุ่มเทกับสิ่งที่ตนเองกำลังคิดกำลังทำหรืออยากได้ ช่วงนี้ท่านเองก็จะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของท่าน กับเรื่องของการหารายได้ และการทำงานมากกว่าเรื่องใดๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายที่อยู่ การเดินทางบ่อยด้วยนะคะ ชีพจรลงเท้า หากได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่อยู่กับที่เนี่ยอาจารย์ว่าอันเนี้ยค่อนข้างดี หรือบางท่านอาจจะเปลี่ยนลุคตัวเองไปเลยก็ได้ และชาวลัคนาราศีมีนเองนั้นอาจได้ไปสัมผัสนะคะ กับเรื่องลึกลับเรื่องเหนือธรรมชาติ อาจได้เรียนรู้กับศาสตร์ลึกลับหมอดู หรือเกิดความสนใจ อาจจะเป็นในด้านการฝึกจิตก็ได้นะคะ เช่น การไปฝึกมโนมายิทธิ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือความใจอ่อน ขี้สงสาร ช่วยเหลือคนผิด โดนคนใกล้ชิดนะคะ หวังผลประโยชน์ หลอกลวง หรือมีผลตอบแทนแบบให้เราเกิดความโลภ ตรงจุดนี้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านต้องไตร่ตรองให้ดี เพราะท่านเองอาจจะตัดสินใจผิดพลาด ควรมีที่ปรึกษาคนรู้ใจ อยู่เคียงข้างก็จะดีที่สุด ดาวพระศุกร์นะคะที่โคจรอยู่ในมุมมรณะโดยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพระเกตก็โคจรร่วมกับดาวพระมฤตยูและยังมีดาวคู่ศัตรูคือดาวพระอาทิตย์ที่โคจรร่วมกับดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางการขับรถขับลาต้องใช้ความระมัดระวังอย่าได้ไปหาเรื่องใครระวังจะเกิดเป็นคดีความหรือเสียค่าปรับค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นระวังโรคเก่ากำเริบอาจมีปัญหานะคะบริเวณลำคอและช่องท้องด้วยในวันที่3นะคะเดือนธันวาคมดาวพระพุธจะเริ่มโคจรวิกลคติถอยหลังพักองศาแล้วนะคะเป็นเวลา20วันทำให้ช่วงนี้อาจมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อการพูดการเจรจาการต่อรองใดๆดูจะเสียเปรียบมีปัญหาในเรื่องเอกสารการทำข้อตกลงใดๆในช่วงนี้ท่านต้องชัดเจนนะอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยให้รอบคอบอย่าปล่อยปละละเลยเด็ดขาดโดยเฉพาะท่านใดที่ต้องเซ็นสัญญาใดๆนะเนี่ยต้องระวังระวังจะเกิดข้อผูกมัดเพราะฉะนั้นต้องชัดเจนด้วยกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะแล้วก็ระวังในเรื่องของการนัดไม่เป็นนัดคำพูดไม่เป็นคำพูดทางด้านการเงินในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระอังคารซึ่งก็เป็นดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนได้โคจรทรงอำนาจเข้มแข็งด้วยตำแหน่งเกษตราธิบดีแม้ว่าจะโคจรร่วมกับดาวคู่ศัตรูคือดาวพระอาทิตย์นะคะก็จะทำให้มีอุปสรรคปัญหาเล็กน้อยบั่นทอนจิตใจท่านแต่ถึงอย่างไรชาวลัคนาราศีมีนนั้นก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินดีตลอดทั้งเดือนเพียงแต่ว่าท่านต้องลงมือทำต้องลงแรงขยันอาจเจอคู่แข่งมาตัดราคาบ้างมาจ้องเล่นงานบ้างนะคะก็อย่าใส่ใจมันเป็นเพียงคู่แข่งเกมทางธุรกิจเท่านั้นในวันที่นะคะ7ธันวาคมดาวพระพุธก็จะโคจรถอยเข้ามาร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินท่านและดาวพระอาทิตย์ทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอาจจะมีเรื่องจุกจิกในเรื่องเอกสารหรือรอการอนุมัติยิ่งท่านใดนะคะที่ทำเรื่องยื่นกู้สินเชื่อไฟแนนซ์อาจยุ่งยากบ้างนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะใจร่มๆเดี๋ยวก็มีข่าวดีเกิดขึ้นเดี๋ยวก็มีการอนุมัติเข้ามาเพียงแต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนนิดนึงบางท่านก็มีเหตุล่าช้าในการที่จะได้เงินหรือได้มาไม่ครบเจอค่าปรับค่าธรรมเนียมหักโน่นหักนี่ในด้านดีนะคะท่านก็มีเกณฑ์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ยวดยานพาหนะด้วยยิ่งท่านใดนะคะเป็นตัวแทนนายหน้ายิ่งดี อาจได้เงินปันผลธุรกิจที่ท่านได้ทำด้วยส่วนในเรื่องค่าใช้จ่ายในเดือนนี้นะคะก็คงจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินผูกพันค่าธรรมเนียมนะคะความล่าช้าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการลงทุนบนความเสี่ยงอันนี้อาจารย์ไม่แนะนำเลยนะยิ่งท่านใดนะเกี่ยวข้องกับพวกแชร์ลูกโซ่ยิ่งอันตรายอาจถูกคนมาเบียดเบียนมาขอยืมเงินจากท่านทำให้ท่านเนี่ยลำบากใจ ในด้านดีนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือว่าบางท่านก็ได้เงินค่าตำแหน่งมีการปรับตำแหน่งยิ่งท่านใดอยู่ในช่วงของการแข่งขันการสอบการทำตำแหน่งเพื่อเพิ่มเงินตรงนี้ยิ่งดีนะคะขอให้ลุยให้เต็มที่จะมีข่าวดีเข้ามาในวันที่ 17 เดือนธันวาคมดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพกัมมะในวันที่ 26 ธันวาคมดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าภพศุภะโดยโคจรได้ตำแหน่งประตามมาด้วยวันที่ 27 ธันวาคมดาวพระอังคารก็จะโคจรเข้าภพกัมมะโดยโคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนับว่าเป็นโอกาสดีนะคะในเรื่องของการเงินอาจจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะอันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะงานของท่านที่ท่านทำแต่ละคนไปด้วยทางด้านการงานในเดือนธันวาคมนี้สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนดูจะมีความก้าวหน้าแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจมีงานเก่ารูปแบบเดิมๆกลับมาให้ทำท่านใดที่พลาดโอกาสอันดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะก็จะมีข่าวดีมีโอกาสดีให้ไขว่คว้าอีกครั้งหนึ่งงานที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของท่านทำเองได้ยิ่งดีแต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้การช่วยเหลือท่านค่อนข้างดีอยู่แต่ก็มีบ้างอาจจะเจองานที่ไม่ชอบไม่ถนัดหรือโดนโยนงานมาโดนเอาเปรียบช่วงนี้ท่านเองต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารคำพูดระวังเรื่องเครดิตหากรับปากใครไปแล้วต้องทำให้ได้นะคะตรงจุดนี้ท่านต้องพิจารณาก่อนจะตกลงรับปากใครอาจมีปัญหาด้านเอกสารเกิดขึ้น เลยทำให้งานของท่านเนี่ยเดินช้านะถึงอย่างไรนะคะตลอดทั้งเดือนนี้ในเรื่องผลตอบแทนในเรื่องของการงานนับว่าดีทางด้านธุรกิจการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรียกว่าคึกคักอาจได้พบเจอลูกค้าเก่าที่หายไปติดต่อกลับมาการทำข้อตกลงใดๆนะคะอาจารย์เตือนนิดหนึ่งว่าต้องชัดเจนนะทางด้านความรักคนโสดในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจารย์มองว่ายังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นความรักมากนักแต่ก็อาจจะมีบางคนนะคะมีคนเก่าๆนะคะย้อนกลับมาก็ขอให้ค่อยๆดูใจกันไปทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยคู่ครองคนรักของท่านให้การช่วยเหลือท่านค่อนข้างดีเป็นที่ปรึกษาได้นะทั้งคุณและคู่ครองอาจจะมีความเห็นต่างกันบ้างแต่ก็ไม่ใช่ความเสียหายใหญ่โตอะไรมากนักด้วย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้กันเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ แล้วขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ต้อนรับปีใหม่นี้ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดทุกข์ใดๆ เตรียมรับความเฮงนะคะ ความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองในชีวิตเข้ามาหาท่านทุกท่านด้วยนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ